มีโลกอีกใบที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ของนักดาราศาสตร์ แต่ซ่อนอยู่ในจิตของผู้รู้ตัว โลกภายในที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้
ดวงดาวที่ลอยอยู่ในห้วงอวกาศนั้น ดูเหมือนห่างไกล แต่ความจริงแล้ว มันอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด เพราะสิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาลนั้น อาจไม่ใช่เพียงแค่ท้องฟ้า หรือกาแล็กซี่ที่ตาเห็น แต่มันคือภาพสะท้อนของจิต ที่กำลังแผ่ขยายออกไปภายนอก พระพุทธเจ้ามิได้ทรงปฏิเสธความงามของจักรวาล แต่ทรงชี้ให้เห็นว่า การค้นหาความจริงในดวงดาวนั้น ไม่อาจนำไปสู่การหลุดพ้น พระองค์ไม่ได้ทรงสอนให้ค้นหาขอบเขตของอวกาศ แต่ทรงสอนให้รู้จักโลกภายใน จิตของตนเอง จิตนี้เองเป็นดวงอาทิตย์ที่แท้ส่องแสงให้ทุกสิ่งปรากฏขึ้น เมื่อแสงแห่งจิตดับลง จักรวาลทั้งมวลก็พลันมืดสนิท เราพยายามส่งกล้องโทรทัศน์ไปยังขอบฟ้าไกล แต่กลับลืมที่จะมองเข้าไปในตนเอง ภายในใจนี้มีทั้งความว่างและความเต็มอยู่พร้อมกัน มันเป็นจักรวาลอีกชั้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดรู้แจ้งโลก ย่อมไม่ติดในโลก เพราะเมื่อรู้แจ้งภายใน ใจก็หลุดจากการยึดในภายนอก เหมือนหยดน้ำที่รวมกลับสู่มหาสมุทร เมื่อถึงจุดนั้นคำว่าโลกภายนอกและโลกภายในก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป
พระพุทธเจ้า ตรัสว่าโลกจักรวาลเป็นหนึ่งในอจินไตย สิ่งที่ไม่อาจหยั่งรู้ด้วยตรรกะ หรือความคิดของมนุษย์ เพราะจักรวาลมิได้อยู่แค่ภายนอก มันแผ่ซ่านอยู่ในทุกจิต ทุกอณูของการรับรู้ เรามักคิดว่าจักรวาลคือสิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่แท้จริงแล้ว ทุกภาพของดวงดาวที่เราเห็น คือการสั่นไหวของจิตในขณะนั้นเอง พระองค์ตรัสรู้ว่า การแสวงหาความจริงในจักรวาล โดยใช้ความคิดเป็นเพียงการเดินวนในวังวนของมายา แต่การหันกลับมาดูจิต คือการก้าวข้ามมายานั้น จิตที่สงบ คือกระจกใสสะท้อนสรรพสิ่ง เมื่อกระจกใส เราเห็นธรรมชาติของทุกสิ่งโดยไม่ต้องค้นหา ภายในใจที่เงียบสงบ ไม่มีแสงดาว ไม่มีเงาแห่งอัตตา มีเพียงความรู้ตัวอันนิ่งลึก เหมือนห้วงอวกาศที่ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือสิ้นสุด และในความว่างนั้นเอง คือที่สถิตของความจริงทั้งปวง
วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงหยิบใบไม้ขึ้นมาเพียงกำมือ แล้วตรัสกับเหล่าภิกษุว่า ธรรมะที่เรารู้มีมากเท่าใบไม้ในป่า แต่สิ่งที่เราสอนมีเพียงเท่าใบไม้ในกำมือ เพราะสิ่งที่พระองค์ทรงสอนนั้น ไม่ใช่ทั้งหมดของความรู้ในจักรวาล แต่เป็นส่วนที่จำเป็นต่อการหลุดพ้นเท่านั้น จักรวาลนั้นอาจมีขอบเขต แต่ความหลงของจิตนั้นไม่มีขอบเขตเลย การรู้จักจิต คือการรู้จักทุกสิ่งที่กำเนิดขึ้นจากมัน ทุกเสียง ทุกภาพ ทุกความคิด ล้วนเป็นใบไม้ใบเล็กๆ ที่ปลิวมาจากต้นไม้แห่งจิตนั้นเอง เราจะตามเก็บใบไม้ทั้งหมดไม่ได้ แต่ถ้าเข้าใจเพียงต้นไม้ เราก็เข้าใจทุกใบที่มันให้ผล จิตคือรากแห่งธรรมทั้งปวง เมื่อรู้จักจิต โลกทั้งปวงก็ปรากฏให้เห็นตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรต้องแสวงหาอีกต่อไป
ผู้คนเดินทางไกล เพื่อแสวงหาความจริง บางคนมองหาที่ภูเขาสูง บางคนมองหาที่ดวงดาว แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ความจริงอยู่ตรงนี้ ภายในใจของเราเอง ใจเป็นเหมือนท้องฟ้า ความคิดเป็นเพียงเมฆที่ผ่านไป บางวันมืด บางวันสว่าง แต่ท้องฟ้าไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเรานิ่งพอ เราจะเห็นว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา และไม่เคยเป็นตัวตนของใครเลย ในความสงบนี้เอง เราจะเริ่มได้ยินเสียงอันลึกของจักรวาล เสียงที่ไม่ใช่เสียงของคนพูด แต่เป็นเสียงของความจริง ที่พร่ำกระซิบอยู่ในทุกลมหายใจ ผู้ที่เรียนรู้โลกภายใน ไม่ต้องออกตามหาครูที่ไหน เพราะจิตของตนคือครูแท้ และทุกเหตุการณ์ในชีวิต คือบทเรียนแห่งธรรม
เมื่อเรารู้จักจิต เราจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวในจักรวาลนี้ ล้วนสะท้อนจากแรงสั่นของใจ ใจที่กลัวเห็นโลกเต็มไปด้วยภัย ใจที่รักเห็นโลกอ่อนโยน ใจที่โลภเห็นโลกขาดแคลน ใจที่ว่างเห็นโลกบริบูรณ์ จิตจึงเป็นต้นทางของการรับรู้ทั้งหมด เมื่อรู้จักจิต เราก็รู้จักจักรวาลทั้งมวล พระพุทธเจ้าตรัสรู้โดยไม่ต้องออกไปนอกโลก พระองค์เพียงนั่งใต้ต้นโพธิ์เฝ้าดูการเกิดและดับของจิตอย่างต่อเนื่อง จนเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของตน ในขณะนั้นเอง โลกทั้งโลกก็ถูกเข้าใจในพริบตาเดียว เมื่อรู้แจ้งภายใน โลกภายนอกก็สว่าง เมื่อจิตสงบ จักรวาลทั้งมวลก็หยุดหมุนในใจ เหลือเพียงความเงียบอันไร้ขอบเขต
ผู้ที่รู้แจ้งโลกย่อมไม่ติดในโลก ไม่ใช่เพราะหนีจากโลก แต่เพราะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เขามองเห็นความเกิด และไม่หวั่นไหวต่อความดับ มองเห็นความสุข แต่ไม่หลงในสุข มองเห็นความทุกข์ แต่ไม่ถูกทุกข์กลืนกิน โลกทั้งใบกลายเป็นห้องเรียน ทุกการเปลี่ยนแปลงคือครู และทุกสิ่งที่ดับไป คือเสียงเตือนให้ระลึกถึงความว่าง ในที่สุด เขารู้ว่า จิตนี้เองคือจักรวาล ไม่มีสิ่งใดอยู่ข้างนอกอีกแล้ว ไม่มีเขา ไม่มีเรา ไม่มีแม้แต่โลกให้หลุดพ้น เหลือเพียงความเงียบงันอันบริสุทธิ์ เหมือนแสงสุดท้ายของดวงดาวที่ดับไป แต่ยังคงส่องอยู่ในใจผู้ตื่น นี่คือหัวใจของพระธรรม พระองค์ไม่ทรงสอนให้ตามหาความลับของจักรวาล แต่สอนให้รู้จักจิตของตน เพราะเมื่อรู้แจ้งโลกภายใน ก็เท่ากับรู้แจ้งธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งหมด ผู้ใดรู้แจ้งโลก ย่อมไม่ติดในโลก และในความไม่ติดนั้นเอง คืออิสรภาพที่แท้จริงของจิต